โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น iPad Pro 2018 11 นิ้ว Cellular Wi-Fi นะครับ ตัวนี้สภาพเครื่องสวยนะครับ บอดี้สวยไม่มีรอยเลย นี่นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดล TH นะครับ นี่นะครับ โมเดล TH นะ 64 กิกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ บอดี้อะไรก็สวยนะครับ ตัวนี้นะ สี silver นะครับ ให้ดูตามขอบตามอะไรก่อนนะครับ ตามมุมสวยๆเลยครับ ใส่ซิมได้นะครับ นี่ช่องใส่ซิมนะครับ นี่ ช่องใส่ซิมนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแถบชาร์จปากกานะครับ รองรับปากกา Gen 2 นะครับ สามารถชาร์จผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับ โอเค ให้ดูกล้อง กล้องสวยๆเลยดูฝาหลังครับ ต่ออันนี้ก็ใช้กับสมาร์ทคีย์บอร์ดได้นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ บอดี้แทบไม่มีรอยนะครับ เท่าที่ดูนะ จอติดฟิล์มแล้วนะครับ โอเค ผมมาลอง test ให้ดู ตัวนี้ไมค์ลำโพงกล้องใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ทัชสกรีนปกติลื่นๆเลย ตัวนี้ขายให้ราคาเบาๆนะ ตัวนี้มีอุปกรณ์ครบกล่องนะครับ ตำหนินะครับ มันจะมีตรงนี้นิดนึง อยู่ตรงไหนนะ นี่ มันจะมีเหมือนเป็นจุดนะครับ นิดเดียว ถ้ามันมองนี่มันมองแทบไม่เห็นเลยครับเนี่ย ตรงนี้นิดเดียวครับ เนี่ย ประมาณหัวเข็มแบบนิดเดียวครับ คือมันถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ ก็เลยขายให้ไม่แพงแล้วตัวนี้ขายให้ราคา 17,990 ครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ บอดี้ไม่งอนะครับ บอดี้ไม่งอนะครับ ดูนะครับ ให้ดูชัดๆกัน บอดี้สวยมาก สี silver นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็มีให้ครบกล่องเลยนะครับ ลำโพง 4 ตัวนะครับ ใช้ได้ปกติทุกอย่างเลยตัวนี้ นี่นะครับ สภาพดีมากครับตัวนี้ ทัชสกรีนอะไรลื่นๆเลยนะครับ ปกติทุกอย่าง อุปกรณ์ก็จะมี นี่ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ แล้วก็มี สายชาร์จ นี่เป็นอะแดปเตอร์ น่าจะ 18 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะ 18 วัตต์นะครับ ก็มีให้ครบกล่องนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้งานคุ้มราคาประหยัด มีถุงมีอะไรให้ครบ นี่นะครับ สภาพสวยครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้คุ้มๆนะครับ เล่นเกมอะไรดีมาก ตัดต่อดีมากครับ ตัวนี้ หาเคสได้ดีใส่ก็จบเลยครับ บอดี้สวยมากครับ ตัวนี้จอก็สวยนะครับ ติดฟิล์มไว้แล้วนะครับ สนใจก็มาลองดูได้นะครับ ที่ร้านนิยมมือสองนะ ฝากด้วยนะครับ ตัวนี้ iPad Pro 11 นิ้ว 2018 Wi-Fi Cellular 64 GB ให้ราคาพิเศษครับ 17,990 นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ